สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำการไลฟ์สดง่ายๆนะครับบน Facebook โดยใช้ไฟล์ powerpoint ของเรานะครับขึ้นไปนะครับ โดยขั้นแรกเรามาที่ Facebook นะครับ จากนั้นก็ที่สร้างโพสต์นะครับ เราเลือกที่จุด 3 จุดครับ เลือกเป็นวิดีโอถ่ายทอดสดครับ จากนั้นครับอาจารย์ก็เลือกเลยครับ ต้องการจะแชร์ลงไปที่เพจนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่ามีเพจอะไรบ้างที่เราเป็นแอดมินสามารถลงไปได้นะครับ นี่นะครับ ก็เลือกได้นะครับ จะไลฟ์สดลงไปที่ไหน หรือจะลงไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ ตั้งไว้สำหรับสื่อสารกับนักศึกษาหรืออะไรก็เลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำผมก็ทำลงไปในไทม์ไลน์ของตัวเองครับ จากนั้นอาจารย์ก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่รายละเอียดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นนี่นะครับที่ด้านขวานี้นะครับ เลือกเป็นใช้กล้องนะครับ เลือกใช้กล้อง อันนี้เราจะตั้งค่าของ Facebook ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จากนั้นเรากลับมาที่ไฟล์ powerpoint ของเราครับ ที่ไฟล์ powerpoint ของเรา เราไปที่ Slide Show ครับ จากนั้นเราเลือก Set up Slide Show นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะเป็น Full Screen นะครับ เราจะเลือกไม่เป็น Full Screen ให้เขาเป็น Windows นะครับ Windows เป็นหน้าต่างขึ้นมา จากนั้นกดโอเคครับ ที่เราทำเป็น Windows เพราะว่า เพื่อให้เขาไม่บังเต็มหน้าจอ เราจะได้เห็นว่าตอนนี้เรา การไลฟ์สดเป็นยังไงนักศึกษาคุยอะไรกันโต้ตอบกันยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะยังมองไม่ออกครับ เดี๋ยวเราไปลอง ไลฟ์สดกันจริงๆ แล้วเราจะเห็นครับความแตกต่างของมัน ว่าการทำเต็มจอกับไม่เต็มจอเราจะทำยังไง เพราะว่าถ้าเต็มจอเราจะไม่สามารถเห็นอะไรได้อีกเลย บนหน้าจอนี้ หลังจากที่เลือกเป็น Windows แล้วนะครับ Present เป็น Windows แล้ว Set up Slide Show นะครับ เราเลือกเป็น Windows แล้วนะครับ จากนั้นก็กดเลยครับ เลือกหน้าแรกแล้วก็กด Slide Show ธรรมดา นี่นะครับ จากนั้น เราก็ย่อได้ครับ จอเล็กใหญ่แค่ไหนครับ จากนั้นนะครับ เรากลับมาที่ Facebook ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เตรียมถ่ายทอดสด เตรียมไลฟ์สด เราเลือก Start Screen Share ครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา เราเลือก Application Windows ครับ จากนั้นเราเลือกสไลด์ครับ powerpoint ของเรา แล้วก็กดแชร์ นี่ครับตอนนี้คือเราแชร์สไลด์ของเราขึ้นไปแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ทำการถ่ายทอดสด สไลด์เราก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับซ้ายขวาเลื่อนได้ ทีนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับถ้าเรา ยุบจอมันลงนะครับ หดจอมันลง จะเป็นยังไงนะครับจะเป็นภาพยังไงอาจารย์สังเกตด้านขวานี้นะครับด้านขวาล่างนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่ถ่ายทอดสดอยู่นะครับถ้าสมมุติเรากดถ่ายทอดสดแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้กด ถ้าเรากดแล้วจะเป็นการพรีวิวของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะลอง ยุบหน้าจอลงนี่ครับเขาจะเป็นจอดำนะครับ เปิดขึ้นมานะครับนี่ครับอาจารย์ห้ามยุบจอนะครับจะเปิดอะไรขึ้นมาก็ได้ครับนี่ครับถึงเขาจะซ้อนไปอยู่ข้างหลังแต่เขาก็ยังเป็นหน้าจอ powerpoint ของเราอยู่ ถึงเราจะเปิดโปรแกรมอื่นก็ช่างนะครับ เขาก็ยังเป็น powerpoint ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เราแชร์แล้วนะครับ แชร์ powerpoint เราขึ้นไปแล้วเราเตรียมจะถ่ายทอดสดแล้วนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะถ่ายทอดสดเราจะทำยังไงจากนั้นเราก็กดนี่ครับซ้ายล่างถ่ายทอดสดเขาก็นับถอยหลังครับ อาจารย์ก็กดสไลด์อาจารย์ขึ้นมาจากนั้นนะครับเราก็รอจนกว่าตรงนี้นะครับซ้ายล่างเขาขึ้นว่ากำลังเริ่มต้นนะครับ รอจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับนี่ครับจบวิดีโอถ่ายทอดสดนี่หมายความว่า เป็นปุ่มกดเมื่อเราต้องการจะจบถ่ายทอดสดนะครับนั่นคือหมายความว่าตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดแล้วนะครับสังเกตง่ายๆที่มุมขวานี้นะครับขึ้นคำว่าสดแล้วนะครับอาจารย์ก็เริ่มบรรยายครับคลิกสไลด์เริ่มบรรยายได้เลยนะครับ ระหว่างบรรยายนะครับอาจารย์สามารถดูได้นะครับเลื่อนตัวสไลด์ออกมาหน่อยนะครับด้านขวา นี่นะครับช่องด้านขวานี้จะมีการแชทอะไรกันบ้างโต้ตอบอะไรกันบ้างอาจารย์สามารถดูได้สามารถพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์แชทโต้ตอบได้นะครับ เมื่อจบการถ่ายทอดสดนะครับบรรยายเสร็จแล้วก็กดจบวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ สิ้นสุดครับ ทีนี้ก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอาจารย์ต้องการจะเก็บวิดีโอไว้ก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับกดข้ามไปได้เลยดูโพสต์ได้เลยนะครับหรือว่าต้องการจะลบวิดีโอนี้ทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าผมก็จะลองดูนะครับว่าเราเก็บวิดีโอนี้ไว้เราก็จะกลับไปดูโพสต์ ตัวที่เราไลฟ์สดนะครับ นี่นะครับเป็นตัวไลฟ์สดของเราก็
อาจารย์ก็เริ่มบรรยายครับคลิกสไลด์เริ่มบรรยายได้เลยนะครับ
ส่งลิงก์ดูได้นะครับ Copy ลิงก์ดูย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดง่ายๆนะครับโดยใช้ไฟล์ powerpoint อย่างเดียวนะครับอาจารย์ก็ ลองทดลองใช้ดูครับลองเลือกดูว่าเหมาะกับ การเรียนการสอนของอาจารย์ไหมหรือว่าไม่เหมาะก็ ใช้วิธีอื่นครับไว้คลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำวิธีอื่นใช้โปรแกรมอื่นบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ